เครื่องเราอยู่ตรงนี้ค่ะ โอ้โห ลำใหญ่มาก บี อาร์ ศูนย์หกเจ็ด ค่ะ วันนี้จะออกจากสุวรรณภูมิบ่ายโมงสี่สิบห้านาที แล้วก็ไปถึงที่สนามบินฮีทโธรว์ประเทศอังกฤษ ในเวลาหนึ่งทุ่มค่ะ ของวันพรุ่งนี้ หนึ่งทุ่มยี่สิบห้านาทีค่ะ ของวันพรุ่งนี้ค่ะทุกคน ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็นวันอาทิตย์นะคะ ถ้าเป็นบ้านเขาก็จะเป็นเย็นวันที่ ยี่สิบแปด ของเราก็จะเป็นบ่ายโมงวันที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ เวลาบ้านเราจะเร็วกว่า หก ชั่วโมง เดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่องกัน ที่นั่งเกือบจะสุดท้าย ก็เลยขึ้นเป็นคนสุดท้ายดีกว่า ค่ะ โซนก็จะเป็นสีเขียว ถ้าใครที่ขึ้นเครื่องครั้งแรกไม่ต้องตกใจเลยนะคะ เจ้าหน้าที่น่ารักมาก ทุกสายการบินเลยที่ขึ้นมาสวัสดีค่ะ ตรงไปเลี้ยวขวานะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราตรงไปแล้วเลี้ยวขวา นี่เป็นชั้น Business อันนี้ก็จะเป็น Premium Economy ค่ะ
前面还有位置吗？
ทุกอย่างก็
我生了一个，可是我
ดูจะวุ่นวาย ขนาดเราว่าขึ้นมาช้าแล้ว ไปหาของเราทีนี้ วนหาที่นั่ง เดี๋ยวหาก่อนหาก่อน ดูเหมือนจะวุ่นวายมากทุกคน โอ้ครั้งแรกที่เดินทางไกลขนาดนี้ นี่เราเจอแล้ว เครื่องที่เราได้วันนี้เป็น บี เจ็ดเจ็ดเจ็ด สามร้อย อี อาร์ ขึ้นมาก็จะมีหน้าจออย่างนี้ โชคดีมากได้นั่งเป็นผู้หญิงทั้งคู่เลย แต่ว่าเราได้ center เราได้เป็นเก้าอี้ตรงกลางค่ะ เราก็ตัวเล็กๆก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร วันนี้ใช้เวลาทั้งหมด สิบสอง ชั่วโมง จากกรุงเทพไปถึงสนามบินฮีทโธรว์ ดูวุ่นวายมาก ตอนนี้เครื่องกำลังจะขึ้นค่ะ ดูหนังวนไปค่ะ สิบสอง ชั่วโมง ตอนนี้เราอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ฟุต โอ้โห ไม่เคยบินสูงขนาดนี้มาก่อนเลย ดูหนังวนไป อันนี้เขามีหูฟังให้ ด้วย แล้วก็มีผ้าห่ม นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ยังบ่ายอยู่ ยังไม่ใช้
机长黄少商及全体空服人员，其中五位是泰国籍空服人员，欢迎各位贵宾。无限外地游钻石卡金卡贵宾及星空联盟金卡贵宾发。 Our cabin crew, including flight attendants, would like to welcome all passengers, including Control for the altitude we will be.
และลูกเรือทั้งหมด มีความยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่าน รวมถึงผู้โดยสารที่
ขึ้นมาสักพักหนึ่ง พนักงานต้อนรับก็จะนำขนมขบเคี้ยวมามอบให้ เราก็ดูหนังวนไปค่ะ ของพี่เอาเซตสองลูก
ซีฟู้ดแกงเขียวหวานค่ะ
ค่ะ
บีฟ
ในที่สุดอาหารก็มาเสิร์ฟค่ะ น่ารับทาน เลือกเป็นเซตซีฟู้ดเพราะว่าเราไม่ทานเนื้อ เดี๋ยวเรามารีวิว กับข้าวบนเครื่องบินกัน อันนี้ก็จะเป็นซีฟู้ดค่ะ เป็นข้าวแกงซีฟู้ด เป็นแกงเขียวหวาน แล้วก็เสร็จแล้วก็จะมี อ่า เค้กช็อกโกแลต มีขนมปัง แล้วก็มีทูน่า ผลไม้ ก็เป็นแอปเปิลสับปะรด แล้วก็แตงโม อันนี้ก็จะเป็นครีม ก็น่ารับประทานอยู่ เดี๋ยวเราไปทานข้าวกัน หิวแล้ว สักพักหนึ่งก็จะไปเข้าห้องน้ำ กุ้งฉ่ำๆเลย แล้วก็มีผัดไข่ไชโป๊ มีวันนี้ได้เค้กช็อกโกแลตด้วย มีเป็น สาม เอ็ม ด้วย เร เราก็ทานไปเรื่อยๆ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้เร่งเลย คนไทยเราก็จะน้ำเปล่าซะส่วนใหญ่ ก็มีให้บริการทั้งน้ำเปล่า น้ำส้ม red wine white wine ใครชอบอะไรก็ออเดอร์เลย ทานเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวรอให้เจ้าหน้าที่มาเก็บแล้วทีนี้